สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนปิยบุตรศึกษากรค่ะ นักเรียนคะวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรื่องต่อไปเดี๋ยวครูจะมาทบทวนเรื่องครัวป่านะคะ ควานโพและควานมิ่งออกเดินทางแต่เช้าตรู่ ควานโพ ขี่พลายมะปินมีภูผาและน้ำใสนั่งบนกูบข้างหลังตามด้วยใบโบกและใบบัวพร้อมทั้งพังโคนทำหน้าที่ขนของใช้ต่างๆขบวนช้างเดินเข้าป่าลึกต้นไม้สูงใหญ่แทบมองไม่เห็นท้องฟ้าภูผาและน้ำใสร้องเพลงเสียงดังลั่นป่าทั้งสองคนร้องจนหิวจึงหยิบข้าวที่แม่เตรียมมาให้พอเปิดห่อข้าวออกทั้งสองคนหัวเราะจนตัวงอเพราะข้าวในห่อใบตองมีเนื้อเค็มกับน้ำพริกมะขามเหมือนกันบ่ายมากแล้วควานโพสั่งหยุดพักใกล้บึงใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยกันขนของลงจากหลังพังโคนเพื่อเตรียมอาหารเด็กๆช่วยกันเก็บกิ่งไม้แห้งมากองไว้ พ่อของภูผาจะหุงข้าวป่าให้กินเด็กๆงงข้าวป่าคือการใช้กระบอกไม้ไผ่มาหุงข้าวแทนหม้อแล้วนำไปเผาไฟเหมือนข้าวหลาม พ่อของน้ำใสทำปลาอบดินพ่อจับปลาในบึงได้หลายตัวหลังจากทำความสะอาดแล้วเสียบไม้เอาดินเหนียวพอกตัวปลาให้หนาจนมิดทั้งตัวแล้วเอาไปย่างไฟให้สุก ส่วนคนอื่นๆไปเก็บใบตองมาทำกระทงใช้แทนจานบางคนไปเก็บพริกมะเขือที่พวกชาวป่าโยนเมล็ดทิ้งไว้แล้วพืชพวกนี้โตตามธรรมชาติบางคนไปเก็บผักป่า เห็ดมาห่อใบตองตึงแล้วหมกใต้กองขี้เถ้าเมื่ออาหารสุกทุกคนก็ล้อมวงกินกันอย่างมีความสุข เรามาฝึกอ่านประโยคกันนะคะนักเรียน กลุ่มของควานโพเดินทางไปทำงาน นักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมครูอีกครั้งนะคะ กลุ่มของควานโพเดินทางไปทำงาน ประโยคต่อมาค่ะในป่ามีผีเสื้อสีสวยและนกนานาชนิด นักเรียนอ่านพร้อมครูอีกครั้งนะคะ ในป่ามีผีเสื้อสีสวยและนกนานาชนิด ประโยคต่อมาค่ะช้างตัวโตพาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่ นักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมครูนะคะ ช้างตัวโตพาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่ ต่อมาค่ะ พ่อหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าว นักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมครูอีกครั้งค่ะ พ่อหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าว ต่อมาค่ะ ควานช้างเก็บใบตองตึงมาทำกระทงแทนจาน นักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมครูนะคะ ควานช้างเก็บใบตองตึงมาทำกระทงแทนจาน ต่อมาค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ อ่านและสะกดคำที่ประสมด้วยสระเอือ สระเอือเป็นสระประสมระหว่างสระเอ สระอือ และตัวอ ออกเสียงยาว เขียนสระเอไว้หน้าพยัญชนะต้น สระอือไว้บนพยัญชนะต้น ตัวอไว้หลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกด จะเขียนตัวสะกดไว้หลังตัวอ ตัวอย่างคำสระเอือนะคะ คำว่าเสือเราสะกดอย่างไรคะนักเรียน สอ เอือ เสือ พยัญชนะต้นคือพยัญชนะ สอเสือ มีตัวสะกดไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าเรือ เราสะกดอย่างไรคะ รอเอือเรือ พยัญชนะต้นคือรอเรือ ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าเนื้อ เราสะกดว่า นอเอือเนื้อ ไม้โท เนื้อ พยัญชนะต้นคือ นอหนูนะคะ มีตัวสะกดไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ ต่อมาค่ะ เครื่องบิน เราสะกดอย่างไรคะ คอรอเอืองอเครื่อง ไม้เอก เครื่อง บออินอบิน เครื่องบิน เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะคำว่ากระเบื้อง เราสะกดอย่างไรคะ กรออะกระ บอเอืองอเบื้อง ไม้โทเบื้อง กระเบื้อง เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ ผีเสื้อ นักเรียนสะกดคำพร้อมครูค่ะ ผออีผี สอเอือเสือ ไม้โทเสื้อ ผีเสื้อ ต่อมาค่ะคำว่า มะเขือ สะกดอย่างไรคะ มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ ต่อมาค่ะคำว่าเกลือ กลอเอือเกลือคำว่าเกลือพยัญชนะต้นคืออะไรคะ พยัญชนะกอไก่และลอลิงนะคะ เป็นพยัญชนะต้น ตัวสะกดมีไหมคะ ไม่มีนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าเผือกเราสะกดอย่างไรคะ ผอเอือกอเผือกคำว่าเผือกพยัญชนะต้นคือผอผึ้งเก่งมากค่ะนักเรียน ส่วนตัวสะกดล่ะคะ คือพยัญชนะกอไก่นะคะ ต่อมาค่ะคำว่าช่วยเหลือเราสะกดอย่างไรเอ่ย ชออัวยอช่วย ไม้เอก ช่วย หอลอเอือเหลือ ช่วยเหลือ เก่งมากค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดหนังสือทักษะภาษาหน้าที่ 24 ให้นักเรียนกลับไปทบทวน และอย่าลืมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันด้วยนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ